มื้อนี้มาทดสอบเสียงสนูใบหวายนะครับ ขนาด 150 นะครับ ลองฟังเบิ่งครับ เดี๋ยวนะ เสือกสั่นก่อน ครับ เป็นจั่งใดครับ <laughs> เอ้ย เปิ้นมันแตก เลยเอามาแต่งแกงลองเบิ่ง <laughs> พอได้อยู่เนาะครับพี่น้อง